พระเจ้ามิลินก็ตรัสถามต่อไปว่า พระคุณเจ้านาคเสนตลาดยาแก้พิษของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นไฉน พระนาคเสนทูลว่าขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสยาแก้พิษไว้หลายอย่างซึ่งเป็นยาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้เปลื้องสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวดาให้พ้นจากพิษคือกิเลสก็ยาแก้พิษเหล่านั้นมีอะไรบ้างขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอริยสัจสี่เหล่านี้ไว้ได้แก่ทุกขอริยสัจอย่างหนึ่งทุกขสมุทัยอริยสัจอย่างหนึ่งทุกขนิโรธอริยสัจอย่างหนึ่งทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจอย่างหนึ่งในอริยสัจสี่เหล่านั้นชนพวกที่มุ่งความรู้แล้วได้สดับธรรมคือสัจจะสี่ย่อมหลุดพ้นจากชาติย่อมหลุดพ้นจากชราย่อมหลุดพ้นจากมรณะย่อมหลุดพ้นจากโสกะปริเทวะโทมนัสและอุปายาสขอถวายพระพรนี้เรียกว่ายาแก้พิษของพระผู้มีพระภาคเจ้า ยาแก้พิษที่ห้ามพิษทั้งหลายได้เหล่าใดเหล่าหนึ่งในโลกยาแก้พิษที่เสมอด้วยยาแก้พิษคือสัจธรรมหามีไม่ ขอภิกษุทั้งหลายจงดื่มยาแก้พิษคือสัจธรรมนี้เถิดนะท่านก็ชักชวนให้ดื่มยาแก้พิษคือการตรัสรู้อริยสัจสี่จะได้ไม่ต้องมีพิษอยู่ในกายอยู่ในใจนี้อีกนะก็พ้นจากพิษจะคือจากทุกข์ทั้งปวง